sunstone เป็นพลอยที่มีความโดดเด่นและมีความพิเศษในเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มของแร่เฟลสปาร์หรือแร่ฟันม้า เป็นแร่ประกอบหินที่พบมากที่สุด 50-60% ของหินบนเปลือกโลก จัดเป็นแร่ตระกูลใหญ่ที่มีองค์ประกอบเคมีหลักคือ อลูมิเนียม ออกซิเจน และซิลิกา ซึ่งการปรากฏของธาตุทั้ง 3 ชนิดในสัดส่วนต่างๆ นั้น ก่อให้เกิดความแตกต่างและความหลากหลายของแร่เฟลสปาร์ ไม่ว่าจะเป็นชนิดออร์โธเคลส และบาโดไรต์ ไมโครไคล และออลิโกเคลส พลอยตระกูลเฟลสปาร์มีค่าความแข็งอยู่ที่ 6-6.5 โมสเกล และมีความวาวแบบแก้วค่ะ สำหรับวันนี้รายการ Gems and Opinion ขอนำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับพลอย sunstone ค่ะ sunstone เป็นอัญมณีแห่งดวงอาทิตย์สุกสว่างสดใสเจิดจ้า ลักษณะเด่นของ sunstone คือจะมีสีโทนร้อนออกขุ่นๆ อย่างส้มแกมขาวขุ่น สีแสด สีน้ำตาลอมแดง sunstone มีแร่จิโอไทต์หรือฮิมาไทต์อยู่ภายใน เมื่อถูกแสงจะสะท้อนแสงหลายพันแฉกทั้งแนวลึกและแนวกว้าง ทำให้เกิดประกายแวววาวสวยงาม เกิดเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า อเวนจูเลสเซนต์ เนื่องจากพลอยอยู่ในตระกูลเฟลสปาร์จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอเวนจูรีนเฟลสปาร์ ลักษณะปรากฏการณ์ของการสะท้อนแสงของอัญมณี การเจียระไนเพื่อทำให้เกิดอเวนจูเลสเซนต์ได้อย่างชัดเจน ต้องตัดให้ฐานของหลังเบี้ยขนานกับระนาบของแร่ภายในค่ะ
เมื่อต้นศตวรรษที่ 18 sunstone ได้รับความนิยม จึงทำให้มีความหายากมากยิ่งขึ้น และในสมัยโบราณ นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับสำหรับชนชั้นสูงเท่านั้น ในปีคริสตศักราช 1831 ได้มีการค้นพบแหล่ง sunstone ขนาดใหญ่ที่ไซบีเรีย บริเวณริมแม่น้ำเซเลนกา และในปีคริสตศักราช 1950 พบแหล่งใหม่ที่ประเทศนอร์เวย์ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งที่มี sunstone คุณภาพดีที่สุด นอกจากนี้ยังพบที่อเมริกาเหนือ แถบรัฐเพนซิลเวเนีย นอร์ทแคโรไลนา ออเรกอน และรัฐนิวยอร์ก สำหรับการเลือกซื้อพลอย sunstone เนื้อของอัญมณีควรเรียบ ไม่มีตำหนิ เมื่อได้รับการเจียระไนแบบหลังเบี้ย ต้องแสดงปรากฏการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจน ดังนั้นการเจียระไนต้องตัดฐานของหลังเบี้ย ให้ขนานกับด้านของแร่ที่แสดงประกายมากที่สุด และหน้าพลอยต้องมีความนูนงามพอสมควรค่ะ
Jewelry Channel ขอเปิดตัว sunstone อัญมณีแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นอัญมณีที่มีแร่แทรกอยู่ในเนื้อของอัญมณี เมื่อนำ sunstone มาฝังบนตัวเรือนแบบต่างๆ อย่างเช่นแหวน ก็จะมีความโดดเด่นของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ และยิ่งพลอยถูกแสงจะมีประกายแวววาวระยิบระยับสวยงามมากๆ เสมือนมีความเคลื่อนไหวของแสงอยู่ในเนื้อของพลอยทำให้เมื่อสวมใส่เครื่องประดับแล้วจะให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลา บนโลกนี้มีพลอยไม่กี่ชนิดที่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ สวยงามเฉกเช่น sunstone และวันนี้คุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของ sunstone ที่มีความสวยงาม มีน้ำหนัก ความวาว มีประกายโดดเด่นในราคาที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดที่ Jewelry Channel ครับ